คุณผู้ชมคะและถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วก็จะเห็นวิกฤต Covid-19 ที่อินเดียนะคะโดยเฉพาะการรายงานว่าขาดแคลนถังออกซิเจนและออกซิเจนทางการแพทย์เป็นอย่างมากอาจจะคาดไม่ถึงนะคะว่าขณะนี้กำลังเกิดขึ้นปัญหาคล้ายๆกันเกิดขึ้นในอินโดนีเซียเมียนมาและประเทศไทยนะคะความต้องการออกซิเจนทางการแพทย์กำลังเพิ่มสูงขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ชาวอินโดนีเซียและเมียนมารอต่อคิวเติมถังออกซิเจนเพื่อนำไปให้ผู้ป่วย Covid-19 ที่รักษาตัวที่บ้านและประสบปัญหาการหายใจ โรงพยาบาลหลายแห่งในอินโดนีเซียประสบปัญหาออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยมีจำกัดเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและความต้องการออกซิเจนทางการแพทย์ของอินโดนีเซียเพิ่มขึ้นมากกว่า สามถึงสี่ เท่าตัว มีรายงานผู้ป่วย Covid-19 ในโรงพยาบาลที่เมืองยอกจาการ์ตาอย่างน้อย สามสิบสาม คนเสียชีวิตระหว่างระบบจ่ายออกซิเจนล้มเหลว แม้โรงพยาบาลจะเปลี่ยนไปใช้ถังออกซิเจนชั่วคราว รัฐบาลอินโดนีเซียสั่งให้ผู้ผลิตปรับการผลิตออกซิเจนทั้งหมดเพื่อใช้สำหรับการแพทย์ เช่นเดียวกับเมียนมาพลเอกอาวุโสมินอองไลน์สั่งให้โรงงานผลิตออกซิเจนเพิ่มกำลังการผลิตออกซิเจนทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วย Covid-19 ท่ามกลางยอดผู้ติดเชื้อ Covid-19 ของไทยที่ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องผู้ผลิตก๊าซอุตสาหกรรมของไทยให้ข้อมูลกับ Thai PBS ว่าการระบาดระลอกก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมความต้องการออกซิเจนทางการแพทย์ของไทยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบ ตันต่อวัน ขณะนี้ความต้องการใช้ออกซิเจนทางการแพทย์เพิ่มขึ้นมาที่ สี่ร้อย ตันต่อวันจากกำลังการผลิตทั้งหมดราว หนึ่งพัน ตันต่อวัน แม้กำลังการผลิตออกซิเจนของไทยณขณะนี้ยังเพียงพอและสามารถเพิ่มหรือปรับกำลังการผลิตได้หากจำเป็นแต่ผู้ผลิตออกซิเจนแสดงความกังวลถึงจำนวนถังบรรจุออกซิเจนที่อาจจะไม่เพียงพอ
ไม่ใช่ออกซิเจนไม่ใช่ออกซิเจนแต่เป็นภาชนะบรรจุนี่แหละครับเพราะว่า ตัว โรงพยาบาลเนี่ยมันเต็มใช่ไหมฮะพอโรงพยาบาลเต็มปุ๊บเนี่ยคนต้องไปอยู่ตามชุมชนตามบ้านเนี่ยมันจะต้องมีตัวท่อ ออกซิเจนที่ ตรงกระบอกสีเขียวเนี่ยจะเข้ามา มีบทบาทเยอะนะครับความท้าทายก็คือว่า อินเดียเนี่ย เอาท่อเราไปเมื่อสองเดือนก่อน กวาดไปเกือบหมดนะครับเพราะฉะนั้นที่ที่หลงเหลืออยู่ในประเทศเราซึ่งเราตอนนั้นเราก็ไม่ได้ผมเข้าใจว่าเราไม่ได้ prepare สำหรับ การที่สุดท้ายจะต้องมา home isolation หรือ community isolation มากนะ งั้นเรื่องนี้จะเริ่มเป็นประเด็นเรื่องนี้ครับ
ตามปกติราคาถังออกซิเจนทางการแพทย์อยู่ที่ราว สี่พัน บาทต่อถังแต่เมื่อความต้องการมากขึ้นราคาเพิ่มสูงขึ้น ด้วยสถานการณ์การระบาดในประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินเดีย อินโดนีเซีย และเมียนมา มีความต้องการถังออกซิเจนเพิ่มมากขึ้น และมีรายงานว่าผู้ค้าบางส่วนพยายามกว้านซื้อเพื่อส่งออก
เข้าใจว่าเราไม่ได้มีการควบคุมการเอาออกไอ้ไอ้ท่อแบบนี้คือใครอยากจะเอาออกก็เอาออกได้มีคนมาซื้อท่อก็แพงอย่างวันนี้ผมเข้าใจว่าตัวท่ออย่างเดียวเนี่ยนะฮะเขาขายกันอยู่เวลาปกติ สี่พัน บาทเฉพาะท่ออย่างเดียวนะครับณวันนี้เนี่ย เก้าพัน ถึง หมื่นหนึ่งแล้วนะฮะคูณสองเข้าไปเลยแล้วก็ก็ไล่ราคากันไปเอ่อสมมุติถ้ามีเอ่อ export เอ่อบริษัทต่างชาติจะมาเอาท่อออกซิเจนไปให้ราคา หมื่นสองพัน ผมก็เชื่อว่ามีคนขายท่อนี้ออกไป เพราะฉะนั้นมันมันมันอาจจะไม่ได้มีการควบคุมตรงนี้อยู่นะวันนี้ครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตาม คือหากมีการเปิดให้เติมออกซิเจนตามจุดต่างๆ มาตรฐานของถังมีความสำคัญ ก่อนหน้านี้ที่อินเดียมีเหตุระเบิดระหว่างเติมออกซิเจนในเมืองคานปู มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ไทยไม่ได้เป็นผู้ผลิตท่อบรรจุออกซิเจนเป็นหลัก การจัดการมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ในอนาคต ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน